ช่วงนี้อีภาคข้ามเข้านี่ก็ข้ามไม่ได้นะเสี่ยงว่าคนไปเนี่ยคนไปทำเนี่ยเขา fix มาเลยว่าต้องออกนะต้องออกให้ได้
เออต้องออกให้ได้เพราะว่าข้าวดีมาก
เข้าดีมากเลยดาว
เมืองก็ช่วยคนก็อยู่ล้อ
เออไม่ใช่เข้าในไทยนะพอเขาไปไกลมาถึงต่างประเทศเลยค่ะต่างประเทศไม่ใช่ไหนมาเลเซีย
มาเลเซียเคแล้วนี่เอง
เดี๋ยวจะพาไปแล่ Saloma Link ค่ะสถาปัตยกรรมไอคอนิกจุดเช็คอินกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะซึ่ง Saloma Link ค่ะสะพานข้ามไฮเวย์สถาปัตยกรรมรูปใบพลูจุดเช็คอินยามค่ำคืนใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ ช่วงปลายปีเรียบนี้ค่ะใครที่กำลังวางแผนที่ไปเที่ยวมาเลก็ต้องไปได้นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
ใช่แล้วครับ
กับ Saloma Link Bridge ค่ะหรือว่าสะพานซาโลมาสะพานลอยสำหรับเดินข้ามถนนไฮเวย์กลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนี่ยังได้เราเห็นเลยที่เขาประดับประดาไปด้วยดวงไฟหลายพันดวงเรียงรายกันเป็นรูปธงชาติของประเทศมาเลเซียประกอบกับสะพานแห่งนี้เนี่ยโยห่างจากเปโตรนัสทาวเวอร์ตึกเฟสที่สูงที่สุดในโลกเพียง300ถึง400เมตรเท่านั้นนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมเยียนกันไม่ยั้งไม่ขาดสายแล้วก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงกลางดึกนี่ไอ้ยะสวยนัดพี่ปาม
ครับ ช่วยมากเลยครับ
โดยจุดถ่ายภาพยอดนิยมเลยนะนักท่องเที่ยวต้องเดินไปจนถึงสุดผ่านก็จะทำให้ได้ภาพท้ายที่เห็นสะพานซาโลมาแล้วก็มีตึกแฝดเปโตรนัสอยู่ด้านหลังค่ะ
สำหรับสะพานซาโลมาถือเป็นสะพานที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าหน่วยเนื่องจากสถาปนิกเนี่ยออกแบบให้มีรูปร่างคล้ายกับใบพลูเทพับเป็นทรงสามเหลี่ยมในการซ้อนทับกันนะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากช่อดอกไม้มงคลที่ใช้สำหรับพิธีแต่งงานของชาวมาเลเซียซึ่งก็คล้ายๆกับประเทศไทยบ้านเราเนี่ยแหละที่มีการใช้หมากพลูในพิธีมงคลนะครับถือว่าเป็นวัฒนธรรมรวมกันอันเป็นสัญลักษณ์เชิงวัฒนธรรมที่ดีงามอย่างหนึ่งจึงทำให้สะพานแห่งนี้นะครับมีรูปทรงที่แปลกตาโดดเด่นไม่เหมือนใครสะท้อนถึงอารยธรรมเก่าแก่ของภูมิภาคได้เป็นอย่างดีนะครับในการนี้ครับสะพานซาโลมาเนี่ยสะพานจะมีซีซั่นยามค่ำคืนของมาเลเซียจึงเป็นอีกหนึ่งในจุดศึกษาดูงานการเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการไตรภาคีและการประชุมนอกสถานที่โครงการโรงแยกก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียครับที่นำผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานท้องถิ่นจากประเทศไทยมาศึกษาดูงานบริษัทเปโตรนากรุงกัวลาลัมเปอร์ได้เข้าเยี่ยมชมนะครับภายใต้การดูแลของบริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดรวมกับภาคส่วนของประเทศมาเลเซียครับถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียด้านพลังงานต่อเนื่องเป็นความร่วมมือด้านอื่นๆในอนาคตนั่นเองนะครับนี่เลย
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยก็พาไปจุดนี้ด้วยแหละ
จะเขาพาไปจุดนี้กันคือพอเราเดินจากตึกเปโตรนาสนะครับเดินข้ามสะพานไปนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเราถ่ายรูปจากฝั่งนั้นเนี่ยมันจะเห็นต่างตัว
ค่ะ อืม
Saloma Link ที่เป็นสะพานตรงนั้นแล้วก็เห็นตึกเปโตรนาสอยู่ข้างล่างใช่ซึ่งอีกอย่างหนึ่งในแบบไปแล้วค่อนข้างจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็เลยทำให้ภาพเนี่ยออกมาสวยเลยนี่มันจะเป็นภาพนี้เลยเห็นไหม
อ่า ไปเจอนัดกันโอ้ แล้วลาแล้ว นี
เป็น่
อ๋อ
Saloma Link แล้วก็มี
ก็คือเดินไปสุดผ่านเลย
เดินชุดพานเลยข้างล่างก็จะเป็น
เราก็คอยท้ายไปก็จะเห็น
เปโตรนาสแบบนี้ใช่สวยมาก
แล้วเมืองก็สวยมากๆเลยนะ
ช่วยมาเพราะว่าข้างนอกก็จะเป็นตึกนะครับเขาจะหุ้มโดยโลหะทำให้กลางคืนเวลาเปิดไฟเนี่ยแสงมันก็จะช่วยมากๆเหมือนเป็นเงินเป็นมีความ
ค่ะ อ่า
metallic
ค่ะก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะใครที่กำลังวางแผนอีไปเที่ยวประเทศมาเลเซียก็ต้องไปจุดนี้ซาโลมาลิงนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับ